เปลี่ยนกากบาทเพลากลางครับตีเข้าไปแล้ว โอเค ยางตุ๊กตาเพลากลางเห็นไหมมันตรงตรงนี้ยางตรงกลมสวย ของใหม่ของเก่าเห็นไหม ของเก่าสุดลงล่างตัวนี้เห็นไหมเนี่ยต่างกันเยอะนี่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ลงต่ำ ตรงนี้ลงต่ำนี่สูงเห็นไหม ยางแท่นเกียร์สุดกลับมาเลยทำอันนี้สุดลงมายางเพลากลางนะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนยางแท่นเกียร์จะทำให้เสีย นี่จะเทียบของใหม่ นี่ของใหม่เห็นไหมของใหม่ตัวกลมสวยงามครับ อันนี้ยังสูงกว่าเนอะยังนี่มันเผื่อไว้ต่ำลงมาหน่อยหนึ่งตัวนี้นะ นี่สุดต่ำลงใช่ไหมตรงนี้ชนเลย นี่ของแท้ที่รถครับน่าจะใช้มานานแล้ว โอ้เหนียวจริงเลย ยอมมันเลย รู้ไงเป็นของแท้สังเกตหัวน็อตมันเนี่ยน็อตนี้ ไม่มีใครถอดเลยเพิ่งถอดครั้งแรก มีแหวนด้วยนะตัวหนึ่ง แหวนแล้วก็น็อตนี้ อันนี้มีแหวนรองด้วยนะตัวหนึ่งแหวนรองเนี่ยนะ ต้องรองเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ส่วนมากจะต้องใส่ครับ แต่ก่อนไม่มีตอนหลังมันจะมีแหวนมาถ้ารุ่นแรกๆไม่มีนะรุ่น ISUZU ธรรมดาไม่มีแหวนนี่นะ รุ่นเมื่อก่อนนี่รุ่นดากอนไอมีรุ่นแรกๆไม่มีแหวนนี่ครับ ISUZU ใส่เพื่อไม่ให้มันชนอันนี้ตอนล็อกนะเพื่อจะให้ รองลูกปืนนิดนึงแค่นั้นแหละ รุ่นเก่าๆไม่มี มังกรทองไม่มีครับ ถ้าดากอนไอนี่มีแหวนรองเนี่ยรองอยู่นี่นะ รองเข้าไปนี่ครับ ใส่เข้าไป ใส่ยางเข้าไปก่อนใส่ยางนี่เข้าไปก่อน ไอ้ตัวนูนๆไปข้างหน้าตัวนูนนี่นะไอ้หน้าเนี่ยตัวเนี่ยตัวหนังสือไปข้างหน้า มีบอกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวนะไปข้างหน้า ไปหารถอะหาเครื่องยนต์ครับ นี่นะหาเครื่องยนต์ แล้วก็ใส่แหวนนี่ ใส่แหวนเข้าไปนี่นะจบแล้ว ใส่เข้าไปข้างในนะแหวนเนี่ย เข้าแล้วครับ ใส่แหวนเข้าไป แล้วก็ใส่ปลอกใส่ แหวนแล้วก็ใส่นี่เข้าไป เล็งไอ้นี่มันตรงกลางนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้ ให้มันได้ตรงกลางอย่าเบี้ยว ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางไอ้ตัวหน้านะให้สุดเลยให้อยู่ตรงกลางที่สุดเท่าที่ทำได้นะ นี่ตัวนี้นะตรงกลางนั่นนะถ้าใส่เบี้ยวมันจะสะบัด เนี่ยต้องตรงละโอเคละนี่เอาละ ครับใช้ไม้ตีถ้าเจ้าของรถอยู่ด้วยเราใช้ไม้ตี ถ้าเจ้าของรถมาอยู่ก็ใช้ค้อนเคาะเลยครับเนี่ยค้อนเคาะเข้าไปเลยเนี่ย ถ้าไม่มีใครอยู่นะค้อนเคาะไปเลย แต่ถ้าเจ้าของอยู่ใกล้ก็ใช้ไม้ตีเข้าไป เล็ง ลงแล้วแหละครับเป๊ะเลย ไม่สะบัด โอเคผ่าน เล็งนานๆหน่อยยางเพลากลางครับ ทะเบียนรถแล้วลืมทะเบียนเลย427กรุงเทพครับวันนี้วันที่13เดือน1ปี67โอ้13อันนั้นเสร็จแล้วงานสีเดี๋ยววันนี้ออกแล้วครับ ครับบ้านใส่ยางมาโคลนอยู่ช่างใหญ่กำลังใส่อยู่